ตอนนี้เนี่ยเพิ่งเสร็จโปรเจกต์ไปก็คือ Cabinet de Curiosity นะคะ เป็นโปรเจกต์ของคนฝรั่งเศส ชื่อโทมัสแอเบอร์ เขาจัด เริ่มแรกน่าจะเป็นที่ปารีสนิวยอร์กจัดหัวเมืองใหญ่ๆ ของทั่วโลกอะค่ะ แล้ว หวยออกครั้งที่ 5 คือจัดที่กรุงเทพ แล้วเขาก็เลยเลือกเราให้เป็น artist เป็นศิลปินไทยที่ไป ออกแบบลายเสื้อร่วมกันทำกับศิลปินกับดีไซเนอร์ชาวสวิสค่ะ ซึ่งโอ happy มากที่เขาเลือกกรุงเทพอะค่ะ เพราะเขามองว่ากรุงเทพเนี่ยยังมี opportunity ในการเติบโตด้านแฟชั่น ด้านครีเอทีฟด้านอะไรเงี้ย ซึ่งก็ดีนะคะ โอเนี่ยไปทำลายผ้า ก็คือเราเอางานศิลปะเราอะไปวางบนลายผ้าของดีไซเนอร์คนเนี้ย ชื่อเลนนี่ ค่ะ คือเราไม่รู้หรอกว่างานเราอะมันจะไปถูก ตา
อ้อ
คนมีชื่อเสียงวันไหนอะมันก็แบบเป็นความโชคดีของเราอะค่ะ เราก็ทำงานของเราโดยไม่ได้ตั้งใจว่างานของเราจะต้องทำเพื่อถูกใจใครไม่เคยคิดเลยอะเพราะถึงคิดไปก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีอะโอคิดว่านะวิธีทำงานของโออะ
อืม อืม อืม
ทำงานให้ถูกใจใครมันยากทำงานให้ถูกใจตัวเองดีกว่า
อืม อืม
เนี่ยความโชคดีคือมีคนมาเห็นคุณค่าของงานเราอะค่ะโอเชื่อว่าการทำงานอันนี้เชื่อจริงๆนะ
อืม อืม อือๆๆ
ทำงานให้ตัวเอง happy อะสำคัญที่สุดหนึ่งในโลกจะต้องชอบอะ
อื ม
play safe นะก็คือเรา ถ้าทำงานเอาใจใครอะไม่แน่อาจจะศูนย์คนก็ได้นะที่ชอบงานเรา
อืม
เพราะฉะนั้น at least ต้องเราหนึ่งคน เนอะ ล่าสุดก็มีงานหนังสือออกมาเรื่อยๆนะคะมีทั้งหนังสืออาหารจริงๆแล้ว5เล่มแล้วค่ะใช่แต่ก็ร่วมกันเขียนกับพี่สาวด้วยอะไรเงี้ยแล้วก็มีวาดภาพประกอบเรื่อยๆนะคะ
อืม มากกว่านั้น 5เล่มแล้วใช่ไหม อืม อืม
แล้วก็มีงานแบบ อย่างก็ส่วนใหญ่จะเป็นร่วมงานกับทางแบรนด์
อืม
collaborate กันแบบออกแบบนู่นนี่นั่นบ่อยๆ
อืม
อย่างล่าสุดก็เป็น อันนี้ก็โชคดีได้ร่วมงานกับ In Case เนี่ย In Case เป็นแบรนด์จาก
ค่ะ
อเมริกา
อืม
ที่เขาจะ collaborate กับศิลปิน จริงๆเราก็เป็นคนไทยคนแรกที่เขาเลือกมา collaborate กันออกแบบเคส iPhone นะคะ ตอนนั้นก็ได้ไปถ่ายทำที่นิวยอร์ก ก็ Inspire New York Inspire
อืม อ๋อ
ก็เลยก็ได้แบบ ทำเคสออกมา3ลายอะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็ดีค่ะแล้วก็ได้ไปนิวยอร์กได้ไปครั้งแรกด้วยไม่เคยไปนิวยอร์กมาก่อนเลยก็หนุกดี เนี่ยโอว่างานโอว่าโชคดีที่ได้ทำให้โอได้เดินทางตลอดคือไม่ได้การเดินทางของโอมันสร้างงานจริงอ่ะก็ชอบด้วยอ่ะ แล้วก็ก็ทำงานมาเรื่อยๆนะคะจริงๆก็ยิบย่อยเหมือนกันนะถ้าไปเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็จะเห็นว่าโอทำงานแบบ เป็นคนบ้างานจริงเนาะ โอ ไม่รู้นะโอว่ามันง่ายการที่จะเรียกคนนึงว่าเป็นนักอะไรก็ตามแต่โอว่าเอาเข้าจริงแล้วคำว่านักนี่มันยาก
อืม อืม
มันคือความที่แบบเราเป็นมันจริงๆคือ เอาเข้าจริงนะถ้าให้โอเลือกอะโอจะไม่เรียกตัวเองว่าเป็นนักอะไรเลยโอเรียกตัวเองอย่างเดียวคือเป็นนักเรียน
อืม
<laughs> เพราะโอรู้สึกว่าโอก็ยังทำอะไรได้ไม่สุดเขียนหนังสือก็โอ้ไม่ได้เขียนมันแบบ
อืม อืม
แต่โอรู้สึกว่า ชีวิตคนเราอะมันไม่ซ้ำแบบใครอันนี้เชื่ออันหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยโอก็เลยจริงๆเคยซีเรียสนะเคยเครียดกับเรื่องนี้ว่าเฮ้ยทำไงดีเรารู้อย่างเป็ดหรือเปล่าเราทำนู่นทำนี่ทำอย่างละนิดอย่างละหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เพราะว่าสังคมสอนเรามาอย่างนั้นว่าทำอะไรเนี่ย คุณต้องทำให้จริงทำอย่างเดียวให้สุด
อืม
ซึ่งโอคิดว่าตอนโตแล้วเนี่ยก็เลยมาคิดว่าเฮ้ยมันไม่จำเป็น
อืม
วิถีชีวิตถ้าคนเรามันเหมือนกันหมดก็น่าเบื่อเพราะฉะนั้นโอขอเป็นแบบนี้ดีกว่า
อืม
ใครจะสังคมจะมองโอว่าเอ้ยรู้อย่างเป็ดหรืออะไรไม่เป็นไรแต่โอชอบแบบนี้
อืม อืม
โอก็ทำมันนี้บ้างทำมันนั้นบ้างอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นโอเรียกตัวเองว่าเป็นนักเรียน อย่างตอนนั้นที่เราเล่นกับโจอี้บอยเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่
อืม อืม
ซึ่งทำตอนนี้ก็คงไม่ไหวแล้วนะมาสารวันเตี้ยลงคืออะไรอะเตี้ยไม่ไหวแล้วเจ็บเข่าอะไรเงี้ยเข้าใจไหม
เออ
<laughs> มันก็เป็นหยุดที่ช่วงอายุซึ่งโอรู้สึกว่าช่วงโอ happy กับช่วงอายุนั้นๆ
อืม
ผ่านไป Styrene Jungle โอเป็นอัลบั้มที่โอชอบมากซึ่งให้มาร้องแรปตอนนี้โอตายอะไรอย่างเงี้ยวิ่งเต้นเต้นอยู่บนเวทีก็ตายทำตอนนี้ไม่ได้แล้วเฮ้ยมันเป็นช่วงชีวิตที่แบบ
อืม
มันเอามาทดแทนกันไม่ได้ซึ่งโอรู้สึกว่ามันใช่ทุกณ moment นั้นน่ะโอไม่เคย regret กับอะไรเลยนะรู้สึกว่าเราไม่เคยเสียใจกับเสียดายในสิ่งที่ทำไม่ว่าจะผิดพลาดอะไรมันก็ไม่เป็นไรนะ
อืม
เราผิดพลาดเยอะมากโอเลือกทางผิดมาหลายทีมากๆซึ่งตอนเด็กๆก็รู้สึกแบบ
อืม
ไม่น่าเลยเสียดายอะไรเงี้ยแต่พอ โตมาแล้วแบบ ถ้าไม่เจอตรงนั้นเราก็ไม่เคยผ่านอะไรมาเนาะชีวิตโรยด้วยกลีบกุหลาบไม่รู้ มันจะไม่เห็นคุณค่าของอะไรในสิ่งที่ได้มาง่ายๆเลย
Now I got a different view on what we had.
ของโอต้องการแรงบันดาลใจจริงๆมันก็มีนะช่วงที่เขาเรียกว่าแรมต่ำ มี ทุกวันนี้ให้พูดตรงๆนะก็ยังมีเลยช่วงที่แบบแรมต่ำวันๆนอนแบบมองเพดานมันมีอยู่แล้วล่ะ เห็นโอทำงานเยอะๆอย่างเงี้ยมันมี แบบไม่ทำอะไรไม่ได้เลยเป็นอาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีสร้างของโอก็คือถ้าเอาใกล้ตัวหน่อยคือออกไปคุยกับคน ออกไปเจอผู้คนที่สำคัญนะ ได้ออกไปคุยกับแบบเพื่อนๆ ออกไปเมาส์ออกไปเจอผู้คนที่แบบเขาสร้างแรงบันดาลใจให้เราเสมออะมีครั้งหนึ่งโอแบบเมื่อเร็วๆเนี้ย เบื่อมากเลยชีวิตแบบ ไม่อยากทำอะไรเลยอะเอารถออกไปล้าง เจอเจ้าของร้าน ที่เป็นรุ่นพี่ที่มหาลัยไม่ได้เจอกันมานาน อยู่แถวบ้านด้วย คุยซะจนแบบเฮ้ยอยากทำ exhibition เลยอะ เฮ้ยแบบ เฮ้ยคนเรามันอยู่รอบตัวจริงๆคุยกันแล้วแบบโอว่าคนเรามันสร้างแรงบันดาลใจให้กันและกันได้ซึ่งโอเชื่อนะว่าเวลาโอคุยกับใครโอก็คงสร้างแรงบันดาลใจให้เขาโดยไม่รู้ตัวเหมือนกันแหละ โอเป็นคนไม่ได้ตบมือข้างเดียวด้วยเป็นคนถ้าโอกาสเข้ามาแล้วแบบเฮ้ยมันมีโอกาสที่คนเสนอมาว่าให้ทำอะไรที่เราไม่เคยทำก็น่าสนใจเหมือนกันเนาะอาจจะเป็นงานที่แบบไม่คาดคิดเลยด้วยซ้ำว่าเฮ้ยมีงานนี้ด้วยเหรอน่าลองอะไรเงี้ย โอก็ชอบนะอะไรอย่างนั้นอะได้ลองทำอะไรใหม่ๆแล้วก็มีอีกเยอะค่ะสิ่งที่อยากทำแบบ ชอบทำอาหารมาก ที่สำคัญชอบทำเหล็กดัดมากตั้งแต่เล็กแล้วเป็นคนแบบ เวลานั่งรถเมล์ตอนเด็กๆอะจะต้องแบบมองเหล็กดัดทุกบ้านเลยเนี่ยหน้าเป็นอย่างเงี้ย พูดตั้งแต่เด็กแล้วนะเนี่ยไอ้เรื่องเหล็กดัดก็ยังไม่มีโอกาสทำสักทีใช่
Suddenly love turned out to be like this.
โอว่านะ ชีวิตที่ happy ของโออะคือการอยู่อย่าง happy เห็นมานับต่อนับแล้ว ว่าเงินไม่ได้ช่วยอะไร เห็นมานับต่อนับจริง โอเชื่ออย่างนั้นเลยนะว่ามีเงินล้นฟ้าก็ซื้อความสุขไม่ได้มีหนังอยู่เรื่องนึง About Time ได้ดูป่ะคะ มีคำพูดหนึ่งของพ่อพระเอกที่แบบจำฝังใจเลยวันที่พระเอกแต่งงานน่ะ พ่อพูดว่า ขอพูดคำนี้เลยว่าจงเลือกผู้ชายที่ kind ใจดี ซึ่ง โอว่าจริง การเลือกผู้ชายใจดีมาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตนี่มันแบบเฮ้ยมันเป็นพรของสวรรค์เลยอะ เพราะฉะนั้น เรารู้สึกว่า ก็ดีนะชีวิตโอก็เลือกอะไรที่มันแบบ เลือกด้วยจิตใต้สำนึกจริงๆอะโอว่าพ่อแม่เป็นอย่างนี้ พ่อแม่แบบไม่เคยสอนแบบว่าจะต้องเลือกผู้ชายรวยหรือว่าต้องอะไรอย่างเงี้ยขอโทษนะที่ต้องเน้นเรื่องนี้เพราะว่ารู้สึกว่า อ่านข่าวแล้วแบบเจออะไรอย่างนี้บ่อยๆอะช่วงเนี้ยแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยคนเราแบบวัตถุนิยมมันหลีดไปในทางที่ผิดหรือเปล่าเอาเข้าจริงแล้วคนเราตายตัวเปล่านะ เพราะฉะนั้นน่ะโอรู้สึกว่า โอแบบทำอะไรเพื่อความสุขจริงๆในชีวิตนะเดินทางไหนก็แบบ ขอเลือกอะไรที่มันทำให้เรา happy ดีกว่า
Somebody who is new forever. I got somebody who is new forever. I got somebody.
อย่างแรกเลยนะเวลา magazine ชอบให้โอฝากอะไรอย่างเงี้ยเวลาสัมภาษณ์ชีวิตส่วนตัวนะอย่างแรกเลยโอจะบอกว่าอย่าเดินตามใคร สิ่งแรกเลยอะเราไม่มีทางเป็นเขาได้ เดินไปก็ช้ากว่าเขา10 ปีแล้วอะเพราะฉะนั้นไม่ต้องเดินตามใคร แล้วไม่ต้องพยายามหาตัวเองด้วยแปลกไหมที่จะแนะนำอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเสียเวลากับการค้นหาตัวเองเกลียดคำนี้มากเลยอะไม่ต้องเสียเวลาทำไปเหอะในสิ่งที่ตัวเองเป็นสิ่งเดียวที่ต้องทำคือยอมรับตัวเองให้ได้ไม่ว่าเราจะ เชยหรือเราจะมีสไตล์แบบไหนที่คนอื่นมองว่าไงอย่าปล่อยให้คนอื่นมาตัดสินเรา จงแบบ มีความสุขกับสิ่งที่เป็นตัวเองช่างมันดิจะเชยอย่าไปเอาชีวิตไปแปะไว้กับสังคมมากนัก นั่นคือสิ่งแรกที่ผมจะแนะนำ แล้วก็สิ่งที่สองเนี่ย ทำในสิ่งที่ตัวเองคิดว่า แฮปปี้แต่ ต้องวางอยู่บนความไม่เดือดร้อนใครอันนี้สำคัญ โอพยายามจะไม่เดือดร้อนคนอื่น โอว่าการที่เราทำสิ่งเดือดร้อนให้คนอื่นมันจะย้อนกลับมาหาตัวเรา ด้วยความทุกข์ด้วยความอะไรก็ตามอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นน่ะจงอยู่ในสิ่งที่ไม่เดือดร้อนใคร ต้องคิดถึงใจคนที่รักเราด้วยอันนี้สำคัญ
Make me reminisce. Cannot think of one thing that I will miss. Nothing will ever make me reminisce. Suddenly love turned out to be like this. If what's been before.